พรานบิ๊กนำแล้วครับพรานยังบ้านพ่อจักตัวอยู่ ผมเคยมาแล้วครับพี่น้อง จัดไปสามตัวครับหนูหน่อยครับ มันจะหนูรุ่นเท่านี่แหละครับนี่ เดี๋ยวไปเรื่อยได้พ่อแม่มันแม่มันเข้าไปกินแล้วทีเดียว ไปเรื่อยๆครับ อยู่นี่มายังแห้งครับมึง ตัวแรกครับตัวแรก ตอกล่อ ค่อยๆสอดหมกกอกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแตะทังมาแต่คุณ สันบ่พอสามบาทซ้ำเลยครับ ของแท้นะครับ ถัดไปครับพี่น้องบ่พลาดครับ ว่าแต่มีหนูพี่น้อง จัดไปแล้วครับหนึ่งแต้ม เห็นเบื้องหน่อยๆด้วยครับพี่น้อง ขึ้นตัวต่อไปครับ พานบิ๊กได้ประมาณสามตัวแล้วบ่ครับเลย ย่างไก่กันเมื่อกี้ ไปรุ่นต่อครับ นี่นี่ท่อนอยู่ขอบห้วยนะครับข้างผ้าอ้อยเห็นไหมพี่น้อง อยู่ยิ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าไทยเห็นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าล่ะครับมื้อนี้สิบ่ไทยเห็น จ้าๆนะครับ เนี่ยครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ พานบิ๊กเห็นยางมาอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเนาะ คือเขา มันครับ พี่น้องย่ำสั้นนี่สั้นพยายามให้มีเสียงแซมนะครับพี่น้องดังจับจับจับ ตัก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  บ่พลาดครับเสียงนี้ เขาฮอตโปรตีนมับพี่น้องเอ้ย สนใจก็ทักแชทกันเข้ามาครับช่วงนี้คิวเริ่มบ่อังแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดก็เริ่มมีกันเบิดแล้วครับ พานหนึ่งเสียไว้ทาครับพี่น้อง ติวเม็ดแตงหกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะครับพร้อมส่ง พานบิ๊กนะครับ <coughs> ยังขึ้นมายังไป ป้าอยู่นี่คักได้เนาะ ฮะ ไปแล้วบ่ ได้ตัว
คนโต
โอ้หนูทำคุณแม่ตัวนี้
ได้วะ
ได้สองตัว
บ่ได้ย่างไป
พ่อบริย่างฮอดปุ่นนี่ฮอดนี่นึงนี่นี่
ได้อยู่ไส
นี่ฝากพุ่มนี่ไปได้สองตัวเลยต่อกัน
ไปย่าง
ฮอดต้นไม้ขนาดนี้ รุ่นใหญ่เติบเนี่ย ไปเอาท่านี้เมื่อนาจัง มีโอกาสจังมาอีกบ่ได้ไปสุดพุ่นอยู่ มื้อนี้พรานหนึ่งก็จัดไปสองครับ พรานวิกก็สาม ติวเม็ดแตงครับพี่น้อง มื้อนี้ อย่าลืมนะครับ เอื้อนใส่เอื้อนหานะครับ ตอกสั่นหนูพรานหนึ่งก็เลย นะครับติวเม็ดแตง ให้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดขายมาสี่ห้าปีแล้วล่ะครับพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็เสียจนเสียใจแล้วครับ จนสั่ง ซ้ำนะครับ ลูกค้าเก่าสั่งซ้ำก็หลายคนนะครับพี่น้อง ค้าใหม่ ครับมื้อนี้พรานหนึ่งก็บ่มีหยังครับก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรานหนึ่งแหน่เด้อครับเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ